สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา test สายเอ็นกันนะครับเป็นสายเอ็นตัวใหม่นะครับเป็นสาย FishKing PLUS นะครับตัวนี้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะใช้เป็น 40 ปอนด์นะครับจะกอเข้ารอกคอตัวนี้นะครับผมซึ่งจริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีถึง 50 ปอนด์เลยนะครับเอ็นเต็มตัวนี้นะครับผมเห็นข้อดีตั้งแต่แกะออกมาเลยนะครับข้อดีของแพ็กเกจตัวนี้นะครับตั้งแต่แกะออกมาเลยก็คือมันจะมีรูนะครับสำหรับกอสายนะครับเราไม่ต้องเอามาไว้ในถังน้ำหรืออะไรนะครับเราสามารถใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลย แล้วเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงนะครับให้มันขยับได้แบบนี้นะครับ มันจะมีรูสำหรับกอสายโดยเฉพาะนะครับผม แพ็กเกจดีมากๆตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกอกันเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะผูกกับสปูลไว้ก่อนนะครับเราผูกเสร็จแล้วเราก็จะตัดได้เลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็กอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเต็มสปูลกำลังดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนตกกันดีกว่า
นี่ปกข้างนอกก็ปกพอบางๆนะฮะ ครับ โอเคอันนี้ปล่อยเบ็ดเปลือยนะฮะเอาเต้ ลองดูเลย ไปเต้กินแล้วเร็วๆ
สรุปคันไหนกินกันแน่เนี่ยเอาเลยเลยเลย โอ้ เอาอันนี้ก็กินเอาเลยครับ คันไหนเนี่ยไม่ถูกคันละ เอาโอ้โหไม้หนึ่งไม้สองนะครับนี่ สองไม้เดี๋ยวดูก่อนใครจะหลุดก่อนนะครับไม่ใช่จะได้ปลาก่อน ตัวแรกเป็นไงอ้าวเต้
มาดูกันว่าการใช้สายเอ็นตัวเนี้ยเป็นยังไงนะครับ
เราไม่พูดแล้วเสียงสั่นๆนะครับ
มันไม่เข้าอ่ะ
<laughs>
วันนี้เราก็ใช้รอกเบอร์เล็กสำหรับ สำราญไปหน่อยนะครับเบอร์ 6,000 เองนะครับสายแค่40 ปอนด์เรามันจะมาดูประสิทธิภาพทั้งรอกทั้งสายนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
มาต่อที่เต้นะครับตัวนี้ อันนี้แค่ตัวแรกไม่รู้จะหมดตั้งแต่ตัวแรกนะครับดูผมมาแล้วครับปลาเข้ามาแล้วครับเหินเข้ามาแต่น่าจะยังไม่เข้านะครับ พูดนะครับ
ใหญ่พอเข้าแล้วจับปูน
ออกไปนะครับก๊อกสอง
ถึงสายกันมา เดินถอยหลังนะเต้เวลาเข้าปลาร้อนๆเดี๋ยวเดินถอยหลัง เนี่ยแล้วเราช้อนขึ้นปล่อยเลยปล่อยสาย โอ้ย
ผมดูมันออกจะหมดลอกแล้วเมื่อกี้
จะหมดรอบเลยครับ
จะหมดลอกเมื่อกี้
ตัวแรกนะครับตัวนี้น่าจะมี50 ได้
ของพี่เขาเปล่าอ่ะ
โอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวปลาบึกตัวแรกของผมนะครับของวันนี้นะครับผมใช้สายเป็นสาย 40 ปอนด์นะครับผมรอกเบอร์ 6,000 เองจริงๆไม่เหมาะเลยนะครับสำหรับปลาบึกบึงสำราญนะครับ
40-50 โลได้นะครับตัวนี้
ใช่ครับผม
แต่ว่าเรามาเทสสายให้ดูว่ายังเอาไหวอ่ะ
ใช่ครับไหวแน่นอนสาย 40 ปอนด์นะครับตัวใหม่นะครับเป็นสายเอ็นเต็มนะครับผม
มีถึงไซส์จริงๆ50 ปอนด์ใช่ไหมครับตัวนี้
มีถึงสาย 50 ปอนด์เลยนะครับแต่อันนี้ผมจะเอาแค่ 40 นะครับมา test ดู
เพราะว่ามันเหมาะกับรอกใช่ไหมครับตัวนี้มากกว่า
เหมาะกับรอกนะครับถ้าเป็น 50 เต็มมันจะล้นไปนะครับ
แล้วความรู้สึกเป็นไงครับ
เหนื่อยเหนื่อยตัวนี้เลย
ตัวนี้เหนื่อยมาก
โอเคเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับผม จะให้แอดมินอ้นอัดนะครับผมลองดูนะครับมือใหม่
มือใหม่นะครับลองดูว่าจะได้เข้าไหมครับสำหรับการมาเทสสายวันนี้ครับ
ตัวแรกก็มีเสียงแล้วอ่ะ <laughs> ตอนเอาลงอ่ะหมุนไปด้วย
พอลงปุ๊บหมุนทันที
ถ้ามันฝืนก็ปล่อยมันไปไม่เป็นไร
ถ้ามันดึงก็ปล่อยมันรถพร้อมหมุนทันทีไม่ใช่รถลงหมุนดิไม่หมุนน่ะรถพร้อมหมุนเราไม่ใช่รถลงมาแล้วมาหมุนหมุนเลยรถพร้อมหมุนเลยรถพร้อมหมุนเลย
อ๋อหมุน รถเวลารถอ่ะหมุนไปด้วย
หมุน ถ้ามันดึงไปไฟ
ดูสีหน้า <laughs> ดูสีหน้านะครับ
เอาเก้าอี้ด้วยไหมเก้าอี้อ่ะ
นั่งเลย เผื่อจะง่ายขึ้น
แหละ
มือใหม่นะครับวันนี้ มาฝึกอัดซ้อมอัดปลาก่อน
เอา ขายันออกไปขายันออกไปสองข้างเลย มายกยืนมายืนมาเดินมาเดินมาเดินมา เดินมาเดินมางัดออกมา
ตกปลาอย่างเดียวนะครับไม่ตกน้ำนะครับย่อตัวหน่อยย่อตัวหน่อยตัวแรกครั้งแรกนะครับดูว่าจะหลุดหรือจะได้นะ ตัวแรกกับ การตกปลาบึกนะ อุ้ยเอาไม่หงายหลังนะครับเอาแบบไม่หงายหลังนะมาแล้วมาแล้วดูสีหน้าดูสีหน้าหน่อยนะครับ
อย่างงัดอย่างเดียวไม่ได้ใช้ก็
ตัวแรกตัวแรก ยกใกล้ใกล้ใกล้หมุนเร็ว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 จะเข้าต่อแล้ว
ยาย
เฮ้ยจะเข้าแล้วเอาแล้วว่าหลุดแน่เลย
ไปกัน
เอาดึงออกมางัดออกงัดออกเร็ว
ออก
มือตกปลา
สาวเร็วเร็ว
มือตกปลามือตกปลา
แล้วงัดอย่างงัดขึ้นอย่างนี้งัดออกไปข้างหน้า งัดออกไปข้างหน้า
เอาละลุ้นว่าลุ้นแล้วจะได้ไม่ได้เอาละตัวแรกนะครับเข้าต่อแล้ว
ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ เห็นเขาตกกันได้ง่ายมากเลย โอ้โหไม่เคยมาก่อน
ตอนนี้คองกำลังช่วยเอาอยู่นะครับให้ออกจากแพนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่า นะครับ นี่สถานการณ์ตอนนี้คือปลาเข้าไปใต้แพนะครับให้น้องอ้นอัดคองกำลังพยายามช่วยให้มันออกจากใต้แพนะครับที่ติดอยู่ต้องดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ อ้าวดูนะครับมีประสบการณ์นะครับว่าช้านะครับโอ้โหปลาเอาขึ้นมาได้มาดูนะว่าสายเอ็นมันจะเป็นยังไงอยู่ไม่เข้าตอไปแล้วเนี่ยดูคุณภาพนะครับโอ้โห โอ้จนได้นี่ครับประสบการณ์นะครับนี่นะครับ สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงครับ
โอ้มันก็มันนะครับ แต่ว่าใช้แรงมาเยอะเหมือนกัน
ได้ฝึกฝนบ่อยๆนะครับ
ก็ ได้ฝึกฝนถ้าได้
อัดบ่อยๆนะ
มากกว่านี้ก็อาจจะชินกับแรงหรืออะไร
โอเคครับไปครับปล่อยเลยครับขอเหตุการณ์เมื่อกี้ครับ
โอ้มันนี่นะ มันงัดเข้าไปติดต่อใต้แพนะครับเวลาปลาบึกเนี่ยนะครับสัญชาตญาณมันคุณยิ่งอัดมันยิ่งวิ่งถ้าคุณลองถือคันเฉยๆดิปลาบึกก็ไม่ว่ายไม่หนีไปไหนอยู่กับที่ดังนั้นเมื่อมันเข้าใต้แพถ้าเรามีวิธีอย่างมันนี้ผมทำคือเอาผ้าเนี่ยลงไปจับสายนะฮะเพื่อ save ไม่ให้มันบาดมือเราแล้วค่อยๆจูงมันออกมาเบาๆเหมือนค่อยๆจูงสุนัขอย่างเงี้ยฮะค่อยๆจูงมันเดินนะฮะอย่าไปฝืนดึงมันผมทำวิธีนี้ตลอดถ้าปลาเข้าใต้แพตั้งแต่บึงสำราญเก่าแล้ว
โอเคครับ
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับโอเคครับ
ครับไปครับแล้วตรงนี้สายเอ็นเป็นไงบ้างเมื่อกี้ที่บาดเข้าไป
เนี่ยสายเอ็นบาดอยู่ในตอนนะฮะก็ยังปกตินะฮะอาจจะหงิกบ้างนะฮะเนี่ยเข้าไปเดี๋ยวนะอาจจะหงิกบ้างเนี่ยเป็นปกติของมันนะฮะ
แต่ก็ถือว่าบาดนี่ถือว่าเหนียว
ถือว่าผ่านนะฮะโอเคเหนียวนะฮะ
มากนะครับกับ โอ้ ดูสีหน้านะครับดูสีหน้า
ตัวนี้สู้ตัวนี้สู้
มาแล้วครับ โอเค เข้าแล้วนะครับตัวนี้
เอาไซส์ตัวสุดท้ายเป็นไงใหญ่นะฮะ
ไซส์ปลาประมาณ 30 กว่าโลนะครับตัวนี้มีไซส์ 40 มีไซส์ 50 นะครับที่ได้วันนี้แต่สายเอ็นก็ยัง โอเคอยู่เลยผ่านแน่นอนนะครับ ครับวันนี้เราก็ได้เอา FishKing Core นะครับเบอร์ 6,000 กับสาย FishKing นะครับ FishKing PLUS นะครับตัวใหม่ของแบรนด์ FishKing เลยนะครับสายเอ็นตัวนี้เป็นสายเอ็นเต็มนะครับวันนี้ผมก็ได้เอา 40 ปอนด์มา test นะครับมา test ที่บึงสำราญเลยนะครับสายก็ยังโอเคอยู่เลยยังไม่มีขุยไม่มีรอยเลยนะครับไม่มียืดแน่นอนสายเอ็นเต็มนะครับตัวนี้แล้วก็รอกคอนะครับเสียงยัง หวานอยู่นะครับแล้วก็ตัวแขนยังไม่คอนเลยนะครับผมยังแน่นอยู่เลยวันนี้เราก็มีเวลาน้อยนิดนึงนะครับโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวจะมีการ test สายเอ็นแน่นอนนะครับในรูปแบบปลาหลายๆปลานะครับเดี๋ยวเราจะไป test แน่นอนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมจาก Youlovefishing ได้เลยครับผม
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ